สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนคิริยวันเนอร์นะคะ ฝากถึงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะ จริงๆถามว่าไอ้เงินร้อยล้านอะร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอะเขาซื้อให้เพนไหม เขาไม่ได้ซื้อให้นะคะ เพนแค่โปรโมทไปงั้นน่ะว่าเขาซื้อให้ลุงแม้วกับคุณอุ๊งอิ๊งเขาไม่ได้ซื้ออะไรเพนเขาไม่เขาไม่ได้ให้อะไรเพนอย่างนั้น นะคะพ่อฟงเพนซื้อให้นะคะ กับสามีเพนซื้อให้ คือเพนอยากจะบอกนายกว่าไอ้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทคุณหาเสียงเอาไว้อะแจกเฟสสามเฟสสี่ไปนะคะถ้าถ้านายกนายกอุ๊งอิ๊งไม่แจกภายในปีนี้ คุณไม่ต้องกลัวหรอกเลือกตั้งปีเจ็ดศูนย์น่ะนายกนายกเท้งแน่ นะคะ เพราะว่าเพนตั้งใจว่าเพนจะเลือกพรรคประชาชน เพนคิดนะว่า ยังไงยังไงพรรคประชาชนก็ให้เพนเป็นเบี้ยผู้พิการเดือนละ สามพัน บาท เพนบอกเพนบอกว่าเพนไม่ชอบวราวุธศิลปะอาชา มันโกงกินงบประมาณแผ่นดิน นะคะมันถึงไม่เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้อายุสูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดสักทีนึง มันเกี่ยวโกงกินงบประมาณแผ่นดิน เพนว่ามันออกออกออกไปได้ก็ดีเหอะ ใครใครหน้าคนไทยอย่าไปเลือกมัน เพนบอกว่าผู้สูงอายุอ่ะ น้อยคนที่เขาจะทำงานได้ เข้าใจไหมคะเขาแก่แล้วใช่ว่าเขาจะไม่แก่ผู้พิการนะเขาจะทำงานอะไรได้ อย่างเพนอะเพนพิการทางจิตใจอะที่ไหนจะรับสมัครเพนก็ทำงาน เพนก็ได้ทำ creator ดิจิทัลและยูทูบเบอร์จนเพนไม่ได้เงินนะแต่พ่อฟงให้สะสมไว้เพนไว้ในกองทุนกองทุนธนาคาร รายได้ของเพนอะ เพนอยากบอกตรงๆอะ หาเสียงเอาไว้ก็จ่ายไปเถอะหมื่นหนึ่งอะ เพนอยากให้เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดเดือนละเดือนละสามพันให้เฉพาะครอบครัวคนจน นะคะ ผู้สูงอายุก็เขาเสียภาษีกันมานานแล้วเขาเรียกร้องกันเดือนละสามพันน่ะ ท่านนายกเขาไม่มีไม่มีวี่แววว่าจะเพิ่มเงินให้เหมือนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เดี๋ยวนายกเท้งต่อมานายกพิธาก็กลับมากลับมาทวงตำแหน่ง นะคะ เพนบอกตรงไงนะ เลือกตั้งสมัยหน้าปีเจ็ดสิบเพนจะไม่เลือกพรรคเพื่อไทย นะคะ เพนจะทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านให้ดู นะคะ เพราะว่าคุณแพทองธารชินวัตรไม่ไม่ได้จะอยากจะแจกเงิน นะคะ ทีแรกเพนก็ชอบคุณใช่ว่าจะไม่ชอบคุณ นึกว่าคุณจะไปบริหารประเทศดีไอ้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนึกว่าคุณจะให้ทุกปี เพนก็เลยก็เลือกคุณเพนอยากให้คุณแจกเป็นเงินสด เงินสดเหมือนที่ให้ผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยโอนเข้าบัญชีธนาคารเขาในระบบพร้อมเพย์ เพนไม่เพนไม่ได้อยากให้เขาจะเอาไปใช้อะไรก็เรื่องของเขาค่ะประชาชนน่ะ มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ รัฐบาลน่ะนอกจากจะ เก็บภาษีและยังผลิตเงินได้นะคะ รัฐบาลจะผลิตเงินได้ เก็บภาษีแล้วก็ผลิตเงินได้ เพนฝากถึงคุณปู่รอสิบได้ว่าอยากให้คุณปู่รอสิบมาบงการนายก ให้แจกเงินประชาชนไปคนละหนึ่งหมื่นบาท นะคะไม่ว่าจะเด็ก เด็กหรือเจเด็ก เจน ซี หรือ เจน วาย นะคะอย่างเพนเนี่ยอยู่ใน เจน วาย แล้ว นะคะ คุณคุณนายกอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ก็เลือกตั้งสมัยหน้าเพนเลือกพรรคประชาชนค่ะ เพราะว่าคุณวราวุฒิศิลปอาชาโกงงบประมาณแผ่นดินค่ะ ไม่มีไม่มีมติเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดเดือนละสามเดือนละสามพันบาททีนึงค่ะ นะคะเขาจะเพิ่มให้เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ารัฐบาลผลิตเงินได้ค่ะ นะคะ ประเทศเดียวว่าแต่ประเทศไทยรัฐบาลผลิตเงินได้เลย ทั่วโลกทางรัฐบาลเขาก็ผลิตเงินได้ และเก็บภาษีประชาชน นะคะ เพนขอร้องนะคะนายกแพทองธาร ที่แรกเพนนึกว่าคุณจะดีกว่านี้ คุณก็ ไม่ได้ทำตามที่คำพูดที่คุณหาเสียงไว้แต่เรื่องค่าแรงขั้นต่ำมาเพนไม่อยากให้คุณขึ้นให้ คนจนคนตกงานอ่ะถ้าเขาไม่มีเขาไม่มีงานทำอ่ะ เขาโดนไล่ออกจากงานเพราะยุคนี้มันมียุค เอ ไอ มันมีสมองกลมาทำงานแทนคนน่ะ เขาจะใช้ชีวิตลำบาก เนื่องจากของกินมันจะราคาแพงขึ้น เพนยอมรับว่าตั้งแต่คุณบริหารประเทศอ่ะข้าวของกินในเซเว่นน่ะราคาแพงมากเลย คุณทำให้เพนไม่อยากจะกินอาหารหรือกินอะไรในเซเว่นหรือไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ามีแต่ของแพง เพนก็เลยอยู่บ้านแทบทุกวันค่ะนะคะ เพราะเพนมีการทางจิตใจเพนจะหางานทำที่ไหนได้นอกจากโรงงานดินน้องดา เพราะว่า เพนก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาจะรับเพนเขาทำงานต่อให้เพนจบอายุปริญญาเศรษฐศาสตร์เขาก็น่าจะไม่รับ นะคะ เพนหวังดีกับคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ หรือคุณต้องการนายกเท้งอะนะคะ แล้วก็นายกพิกะนายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์อะนะคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะรัฐบาลนะคะ ถ้าคุณไม่แจกเงินประชาชนตามที่หาเสียงไว้งวดหน้าคุณก็เต็มตัวเป็นฝ่ายค้านได้เลยค่ะพรรคเพื่อไทยสวัสดีค่ะ